สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านครับผม วันนี้พามาที่โกดังครับร้านโจ้ MT ออดิโอซิสเต็ม ครับผม ตั้งอยู่บ้านนาโพตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 092 291 2337 ครับผม ทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขอท่านที่สะดวกโอน หรือมารับเองได้ครับผมบอกไปยังเบอร์โทรเมื่อกี้นี่ 092 291 2337 เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับผม วันนี้มีสินค้า เข้ามาใหม่ เป็นสายไฟครับผม คละคละกองรวมๆก็มีทั้งไฟทาง สายไฟทางก็ตามสภาพเลยครับผม มีราคามาแบ่งปันกันครับ ตัวนี้เขียนยัง
ไม่มีขนาด
ตัวนี้บอก ตัวนี้นะ2.5 2.5 ยาวกี่เมตรเนี่ยประมาณ 20 ประมาณ 20 ได้ ตัวแรก ตัวนี้ยาวประมาณ 20 พร้อมหัวก็จะมีตามนี้เลยครับผมตามสภาพ น่าจะ 18 หรือ 20 ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ไม่ได้วัดเลยมันหลายกอง ก็ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ม้วนนี้ 450 บาทครับผม 450 บาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 1.5 เป็นสาย 4 คอ 4 4คูณ 1.5 ครับผม ขนาดก็ตัวนี้มีหัวสเปคคอนพร้อม ตัวนี้ก็ยาวพอๆกันครับผมประมาณ 20 กว่าๆนี่แหละ ตัวนี้ไม่ได้วัดขนาด ตัวนี้4คอก็ม้วน 500 ครับผม ม้วนละ 500 บาท4คอม้วนละ 500 บาท มาอีกม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งตัวนี้เป็น 1.5 เหมือนกันครับผมประมาณ 20 เมตรเหมือนกัน อันนี้รอยถลอกนะครับผม น่าจะหนูกัด น่าจะหนูกัดรอยถลอกตัวนี้ม้วนนี้ 500 บาทครับผม ยาวประมาณ 20 20 บวกลบเลยครับ ถ้าเกินก็ดีครับผม ถ้าไม่ถึงก็ใกล้เคียง ต่อไปจะเป็นสาย ตัวนี้อะไร3คูณ6ครับผม10 เมตร ตัวนี้3คูณ6 3คูณ6 10 เมตรเนี่ยสาย ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้น่าจะใช้พวก3เฟสหรือเปล่า ไหนกล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับผม ตัวนี้10 เมตรคูณ6เอ้ย10 เมตรคูณ6 3คูณ6ครับผมสายเบอร์6มีพร้อมหัวมาอย่างนี้เลยครับผม ตัวนี้ นี่ครับพร้อมหัวมาแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่10 เมตรตอนนี้ขายอยู่ ตัวนี้เท่าไหร่นะ <laughs> ตัวนี้อ๋อ ตัวนี้อยู่400 บาทครับผม400 บาทเป็นสายใหญ่นะครับ ของใหม่ก็หลายตังค์อยู่สายก็ยังใหม่ๆอยู่ เป็นสายเอ้ยไม่ใช่สายใหม่สิสายยังสวยครับ สายมือสอง สายยังสวยใส่หัวมาพร้อมเลย มาอีกม้วนครับผมตัวนี้ อีกม้วนก็เป็นเบอร์เดียวกันครับผม3คูณ6แต่ตัวนี้เป็น11 เมตรประมาณนะครับผมขาดเกินนิดๆหน่อยๆ11 เมตร เหมือนกันครับผม400 บาทเหมือนกันครับ มาอยู่ที่สายแข็ง ตัวนี้จะเป็นสายแข็งนะครับผมเบอร์ 1.5 ตัวนี้ใช้ตู้เชื่อมใช้อะไรได้สบายเลย ตัวนี้ยาวอยู่13 เมตร4คูณ 1.5 13 เมตร ตัวนี้ก็350 บาทไปครับนี่350 บาท ส่วนตัวนี้9 เมตร ตัวนี้4คูณ4 9 เมตร นี่ ใหญ่นะครับนี่ กับเท่านิ้วโป้งสายกับเท่านิ้วโป้ง ครับ ตัวนี้ เอาแค่300ตัวนี้300 บาทครับผม ตัวนี้15 เมตร15 เมตร4คูณ อะไรนี่ 2.5 1.5อ๋อ 1.5 ครับผม กองนี้15 เมตรก็300 บาท ตามนี้เลยครับสภาพ เอาไปต่อเติมเอา ครับ300 บาท สนใจตัวไหนก็แคปจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางไลน์มันจะได้ตอบได้เร็วครับผม จะได้รู้ว่าสีเบอร์นั้นเบอร์นี้ ตัวนี้20 เมตรคูณ1ครับผม20 เมตรคูณ1ก็ตัวนี้ โอ้4คูณ1ครับเป็นสาย4คออ๋อเขามา พ่วงกันแบบนี้ พ่วงกัน2เส้นเลยนะ อ๋อ
ข้างละ10
ข้างละ10ฮะ
ข้างละ10 เมตร
เส้นละ10 เมตร อ๋อตัวนี้เส้นละ10 เมตรนะครับผมแต่เป็น2เส้นเนี่ยก็ทำมาแบบนี้ตัวนี้350 บาทครับผม ได้2เส้นนะครับรวมกันเป็น20เพราะว่าเขาพ่วงกันถ้าเราไปตัดออกได้ครับแบ่ง เป็นเส้นเดียวเขาทำหัวสเปคคอนอันเดียว แล้วก็ออก2อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันแหละ20 เมตรครับ20 เมตรก็คือว่า2เส้นรวมกันเป็น20 เมตรนะครับ แต่ถ้ายาวขนาดก็10 เมตรเนาะ10 เมตร ราคา350 บาทครับผม ตัวนี้สายปลั๊กบ่ สายปลั๊กตัวนี้ปลั๊กไฟครับผมนี่ตามนี้เลยสภาพ ตัวนี้ก็ สาย 2.5 ครับผม สาย 2.5 เป็นหัววีน่า ตัวนี้ก็250 บาทครับผม มาที่ตัวนี้ก็เป็นสายปลั๊กเหมือนกันครับสายปลั๊กพ่วง ก็จะมี นี่ตามนี้เลย ตัวนี้ก็แค่200 บาทครับผม กองนี้ มาที่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่รู้ว่ายาวกี่เมตรนะครับ ไม่รู้ว่ายาวกี่เมตร เอากองละ250 บาท นี่ ทั้งหมดนี้เลย250 บาทครับผม เท่ากันหมดเลยครับนี่ นี่ ไหน เดี๋ยว แบบหนึ่ง นี่ครับ เอ๊ะทำไมมันติดกัน อ๋อ นี่ครับ250 บาท ตัวนี้ก็250 บาท ตัวนี้ก็250 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ เอากองนี้ เอาไปหมดนี่เลย นี่250 บาท มาที่สายไฟ โอ้ยสายลำโพง สายลำโพงตัวนี้ยาว35 เมตรนะครับ2คูณ อะไรของ 2.5 ตัวนี้35 เมตร35 เมตรตัวนี้ม้วนละ700 บาทครับผม ม้วนละ700 บาทตัวนี้ก็เช่นกัน 35 เมตร 700 บาทนี่ อันนี้ม้วนละ 700 บาทครับ มีอยู่ 2 ม้วน ส่วนตัวนี้ยาวอยู่ 30 เมตรครับ2คูณ2.5 ตัวนี้มีอยู่ 2 ม้วนนะครับม้วนละ 600ตัวนั้นก็ม้วนละ 600 ครับผม ความยาวเท่ากัน 30 เมตร เบอร์2คูณ2.5 สายพ่วง สายพ่วง สายพ่วงอันนี้ 2 เส้นนะครับนี่ สายพ่วงจะยาวหน่อย ยาวประมาณยาวอยู่ 2 เมตรตัวนี้ ตัวนี้อยู่ 250 บาทครับผม คู่นี้ 250 บาท แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ยาวกว่าเพื่อนบ่
3 เมตร
อันนี้ 3 เมตร 3 เมตร เอาใส่กองไหนดี เอารวมกันตัวนี้เลยดีกว่า ตัวนี้เมตร50ใช่ไหม
เมตรเดียว
เมตรเดียวบ่ยาวจัง
เมตรยี่
ประมาณเมตรยี่ครับนี่ ตัวนี้ สี่เส้นสี่เส้นกองนี้นะครับนี่ สี่เส้นสายพ่วงกองนี้นี่ตรงนี้ ตัวนี้อยู่ 300 บาทครับผมอ่ะ300เอาม้วนนี้ม้วนไว้ เดี๋ยวลืม300ส่วนตัวนี้สายพ่วงครับผม ยาวอยู่2เมตร50 2เมตร50ตัวนี้1ออก4 1ออก4ครับผม ตัวนี้ได้อยู่350 บาทครับผม1ออก4ตัวนี้ก็1ออก4เหมือนกัน1ออก4ตัวนี้ยาวอยู่1เมตร ยาวอยู่1เมตรครับผม ตัวนี้250 บาท อันนี้ก็1ออก4เหมือนกันครับผมนี่ยาวอยู่2เมตร ประมาณ2เมตร5ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณเอานะ ตัวนี้ได้อยู่350 บาทครับผม มาตัวไหนอีก มาดูที่ โอ้ดอกลำโพงยังไม่ได้เช็คเลยเอาแค่สายไฟก่อน ครับผม คลิปนี้ เอาแค่สายไฟก่อนครับผม ก็สนใจแคปจอส่งมาทางไลน์ได้เลยครับผม เบอร์โทร 092 291 2337 ครับผม ย้ำอีกทีทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ขอท่านที่สะดวกโอน หรือมารับเอง ได้ครับอยู่ อันนี้คือคลิปเสร็จจะเอาเข้าในตัวเมืองนะครับ พวกสายไฟที่ลงคลิปเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าท่านใดสนใจก็จะได้จัดส่งได้เลย ครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ